สวัสดีครับ พบกันนะครับประจำสัปดาห์ที่ 28 มิถุนาถึงวันที่ 2 กรกฎาคมนะครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตลาดทั่วโลกเนี่ยก็ค่อนข้างเรียกได้ว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับได้ในเกือบทุกกลุ่มนะเรียกว่าในเชิงที่เรียกว่า Market Breadth เนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการเลือกกลุ่ม หรือว่าเลือก sector ในการขึ้นนะครับก็เป็นผลทำให้นะครับอิงจากดัชนีอย่าง S&P 500 นะครับแล้วก็อย่าง NASDAQ เองเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ย 2-3% นะครับก็เป็นผลมาจากปัจจัยที่เรียกว่าค่อนข้าง เป็นบวกนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนะในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาในสหรัฐเนี่ยออกมาค่อนข้าง ผสมผสานนะครับแต่ว่า บ่งชี้นะครับและส่งสัญญาณว่านะเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมันยังไม่ได้ overheat จนเกินไปนะครับตัวเลขที่ออกมาเนี่ย ก็ ค่อนข้าง mix นะครับอย่างเช่นตัว Durable Goods นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ว่าน้อยกว่าที่ตลาดคาดการณ์แล้วก็ตัวสำคัญนะครับในเรื่องของภาคการจ้างงานนะครับที่เราจับตาอยู่ดูอยู่ทุกสัปดาห์เนี่ยคือในส่วนของตัว weekly นะครับ initial jobless claim เนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเล็กน้อยนะอยู่ที่ 411,000 นะครับก็มากกว่าที่ตลาดคาดการณ์เนี่ยก็สะท้อนว่าภาคการจ้างงานนะครับก็ยังฟื้นตัวไม่ได้สมบูรณ์นักเท่าไหร่นะส่วน ในส่วนของพวกนะครับ New Home Sale ต่างๆเนี่ยนะปรับตัวลงนะครับ 5.9% นะแล้วก็ถ้ามองภาพไปดูในส่วนของตัว Markit นะครับฝั่งที่เป็น Manufacturing เนี่ยก็ยังยืนได้อยู่ที่ 62.6 นะครับแต่ว่าภาคบริการเนี่ยสะท้อนภาพชัดนะครับว่าฝั่งอเมริกาเนี่ยเริ่มกลับมาเปิดเมืองนะครับได้ดีอย่างต่อเนื่องแล้วก็ ขึ้นไปในระดับที่ 64.8 นะครับแล้วก็แต่อาจจะต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์เล็กน้อยนะครับส่วนประเด็นนะครับในเรื่องของตัว personal ตัว PCE นะครับตัวนั้นเนี่ยซึ่งเป็นตัวที่เฟดใช้ดูในเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ 0.5% ในเดือนพฤษภาที่ผ่านมาแล้วก็ถ้าเทียบ year on year นะครับถือว่าสูงที่สุดครั้งหนึ่งตั้งแต่ปี 2008 นะครับโตประมาณเกือบ 3.4% แต่อาการที่ตลาดตอบรับเนี่ยกลับไม่ได้ดูรุนแรงมากเนื่องจากตลาดได้ price in นะครับในส่วนของปัจจัยเรื่องเงินเฟ้อไปแล้วเมื่อตอนที่มีการประกาศตัว CPI ไปก่อนหน้านี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในฝั่งอเมริกานะครับส่วนในฝั่งยุโรปนะครับก็คงปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ถ้าดู ก็จะพบว่านะครับถ้าดู เป็นในรายประเทศเนี่ยในฝั่ง UK ตอนนี้เคสนะครับเร่งมาค่อนข้างรวดเร็วนะครับประมาณ 16,000 คนต่อวันและถือว่าสูงในรอบหลายเดือนนะ 4-5 เดือนสูงที่สุดตั้งแต่เดือน กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่า เรามองว่านะครับระยะข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะเริ่มปูพรมแล้วก็ฉีดให้กับพวกที่เป็นวัยรุ่น ซึ่งเป็นคนที่ contribute นะครับตัวเคสเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นคนที่อายุน้อยแล้วก็ยังไม่ฉีดวัคซีนแล้วยังไม่ป้องกันตัวเท่าไหร่นะครับก็ได้รับผลกระทบจากตัว Delta Variant ไปนะครับแล้วก็ EU เองเนี่ยก็เริ่มพิจารณาว่าอาจจะเริ่มนะครับหยุดในตัวของตัวการนะครับที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะให้คนที่มาจากสหราชอาณาจักรเนี่ยไม่ต้องมีเรื่องของการ quarantine นะครับแต่ว่าตอนนี้เขาก็เริ่มกลับมาคิดใหม่แล้วเพราะว่าหลังจากเกิดเคสที่ระบาด โดยเฉพาะที่เป็น Delta Variant นะครับใน UK ก็อาจจะมีประเด็นตรงนี้เนี่ยทำให้ นะไอทางสหภาพยุโรปเองเนี่ยนะครับยกเลิกไอมาตรการที่จะ ไอตัวไม่ต้องกักตัวเนี่ยสำหรับคนสหราชอาณาจักรไปชั่วคราวนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับทาง ECB เนี่ยย้ำนะครับนางคริสตินลากาดเนี่ยเขาได้พูดนะครับในที่ประชุม ของตัวสภาของทางยุโรปเองนะว่าเขาตอนมองเห็นว่าตอนนี้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่จะยังไม่ต้องถอน ในมาตรการที่เข้ามาสนับสนุนในช่วงของการเกิดวิกฤตตรงนี้นะครับการที่ถอนคันเร่งเร็วเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลต่อเศรษฐกิจได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ มองว่านะอย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งทำตรงนี้แล้วก็ย้ำจุดยืนค่อนข้างโดวิชกว่าทางฝั่งของสหรัฐอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ในเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยมองเหมือนกันคือมองว่าเป็นตัวของปัจจัยชั่วคราวนะครับเป็นแค่ temporary factor นะครับแล้วก็ คาดหวังนะครับว่าไอ้เงินเฟ้อเนี่ยที่ overshoot ขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสปรับตัวลดลงนะครับในช่วงปี 2022 โทนค่อนข้างดีนะครับสำหรับทางยุโรปส่วนพวก PMI นะครับในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยฝั่งของทางยุโรปเองเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับตัวที่เป็น composite เนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น 59.1 นะครับสูงที่สุดในรอบเกือบ15 ปีนะครับแล้วก็หลักๆมาจากนะครับตัวของภาคบริการซึ่งเป็นตัว component หลักที่จะ contribute ให้กับเรื่องของตัว PMI ตัวนี้นะครับก็ภาพโดยรวมค่อนข้างโอเคอยู่นะครับในขณะที่ทางญี่ปุ่นนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดค่อนข้างทรงตัวแล้วก็มีการปรับตัวลงค่อนข้างแรงด้วยนะครับในช่วงวันจันทร์ก่อนที่จะดีดตัวกลับขึ้นมา ที่จุดเดิมได้นะครับแล้วก็เริ่มยืนที่ในเลเวลที่ค่อนข้างทรงตัวนะครับบวกมาสัก 1% หลักๆนะดูในส่วนของตัว G บุญที่เป็น Composite PMI เนี่ยปรับตัวนะครับต่ำ เหลือ 47.8 นะจาก 48.8 ในเดือนที่แล้วเนี่ยแล้วก็หลักๆเนี่ยมาจากเรื่องของ disruption ในเรื่องของภาคการผลิตนะครับเริ่มเห็น sign ของตัวของ supply chain pressure อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ ถ้าดูในแง่อื่นเนี่ยก็ดู ค่อนข้างทรงตัวนะครับในฝั่งของญี่ปุ่นแล้วก็ถ้ามาดูในฝั่งของภาคบริการกับฝั่งของภาคการผลิตฝั่งของภาคการผลิตนะครับอย่างที่ได้เรียนไปเบื้องต้นว่าได้รับผลกระทบจากเรื่องของ supply disruption นะมันเกิด bottleneck เกิดขึ้นเนี่ย ไอตัว manufacturing เนี่ยลดจาก 53 เป็น 51 นะครับแต่เริ่มเห็นทรายที่เริ่มกระเตื้องขึ้นในฝั่งของภาคบริการนะครับก็ล้อกับภาพการเปิดเมือง บางส่วนเล็กๆในฝั่งของตัว ตัวญี่ปุ่นนะครับ Service PMI เร่งขึ้นมานะครับจาก 46.5 ยืนได้ที่ระดับ 47.2 นะครับแล้วก็สอดคล้องไปกับภาพการเร่งฉีดวัคซีนนะตอนนี้ก็ ฉีดได้ต่อวันเนี่ยนะครับเร่งมาถึง 1 ล้านโดสต่อวันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีการทำในเรื่องของฝั่งศูนย์ในการฉีดวัคซีนของทางภาครัฐนะครับทั้งในเรื่องของ on-site vaccination สำหรับผู้สูงอายุนะครับเพื่อที่จะ ให้นะให้ทุกคนเนี่ยตั้งเป้าเขาอยากจะระดมฉีดทุกคนที่นะครับมีสิทธิ์ในการที่ได้รับเข้าเรื่องของตัววัคซีนเนี่ยให้ทันก่อนช่วงเดือนนะครับช่วงเดือน พฤศจิกายนนี้นะครับอันนี้คือเป้าหมายที่ดู ambitious มากขึ้นนะครับฝั่งของทางญี่ปุ่นก็คิดว่าระยะข้างหน้านะครับถ้าสามารถนะครับสามารถ ฉีดได้ตามเป้าเนี่ยผมมองว่าก็เริ่มที่จะน่าสนใจในการทยอยเข้าสะสมในตลาดของทางญี่ปุ่นนะครับส่วนจีนนะครับจีนก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มเห็นทราย ที่ไม่เคยเห็นมานานนะครับในส่วนของตัว PBOC นะครับมีการ inject liquidity นะครับในระบบ ทางการเงินนะครับเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาร่วมๆ 4-5 เดือนนะครับก็ส่งผลให้ กลุ่มพวก financial stock เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ ในส่วนของนอกเหนือจากนั้นนะครับไอ้กลุ่มที่เป็น renewable energy ที่อยู่ในจีนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่เป็น solar cell เนี่ยได้รับอานิสงส์จากนโยบายทางภาครัฐนะครับที่จะสนับสนุนให้นะภาคครัวเรือนภาค บริการหรือว่านะครับในเรื่องของอาคารต่างๆเนี่ยนะมาติดตั้งในตัว rooftop นะโซลาร์เซลล์นะโดยเฉพาะยิ่งเขารับนำร่องก่อนเลยเฉพาะกลุ่มที่เป็นเกี่ยวข้องกับรัฐบาลเนี่ยเขาบอกว่า 50% ต้องใช้พวกโซลาร์เซลล์ rooftop แบบนี้นะครับก็เป็นการหนุนให้กลุ่มพวกพลังงานสะอาดพวกนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะครับนอกเหนือจากนั้นก็มีข่าวว่า จีนเนี่ยอาจจะแบนนะครับในเรื่องของ international border เนี่ยนะจนถึงสิ้นปีนี้แล้วก็ให้เข้ามาเฉพาะบางกลุ่มเท่านั้นเนี่ยก็เป็นการหนุนให้กลุ่มที่เป็นเกี่ยวข้องกับ การท่องเที่ยวและสันทนาการเนี่ยในประเทศเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะครับส่วน เคสนะครับที่กระทบเนี่ยตอนนี้หลักๆก็จะอยู่ในส่วนของมณฑลกวางดงนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของกวางโจวนะครับแล้วก็ใกล้กับเขตเศรษฐกิจที่สำคัญอย่างเซินเจิ้นและฮ่องกง นะครับอันนี้ได้รับผลกระทบค่อนข้างมากนะแล้วก็เริ่มเห็นนะทรายของตัว shipping shortage นะครับ inventory shortage แล้วก็เริ่มส่งผลกระทบต่อภาคการผลิตนะครับในส่วนของ ทางโซนภาคใต้ตรงนั้นนะครับแล้วก็ ดูลักษณะเนี่ยก็พบว่า ยังค่อนข้าง นะครับตลาดจีนเนี่ยนะตอบรับข่าวค่อนข้างดีนะในส่วนของตัว liquidity ที่อัดฉีดเข้ามาก็คิดว่าน่าจะมีโมเมนตัมที่ดีในช่วงนี้นะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับกลับดูทำท่ากลับไป sideway ไปอาทิตย์ที่ผ่านมาพอมีทรายที่ดีเกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยเริ่มกลับมาเล่นตลาดหุ้นจีนอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปได้ประมาณสัก 2-3% โดยเฉลี่ยทุกตลาดนะครับส่วนราย sector แน่นอนเมื่อกี้เล่าให้ฟังไปแล้วว่าไม่มีการเลือกกลุ่มขึ้น Market Breadth ค่อนข้างชัดนะครับว่าขึ้นในเกือบทุก sector ด้วยเหตุผลอย่างที่ได้เล่าให้ฟังไว้เบื้องต้นนะครับส่วนที่สำคัญมาดูนะครับตัว bond yield ตัว 10 ปีเนี่ยนะครับเราเริ่มเห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับว่า ไอตัว 10 ปีเนี่ยเริ่มดีดแล้วก็ทะลุเลเวล 1.5 ขึ้นมานะครับหลังจากที่ปัจจัย นะครับในเรื่องของ technical issue อย่างเรื่องการที่นักลงทุนเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้มีการ short position ในส่วนของตัว bond yield ไปค่อนข้างมากแต่ระยะที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับเรียกว่า ทำในสิ่งที่ปิดสัญญา cover short มากยิ่งขึ้นนะครับก็เลยทำให้ตัวของ 10 ปีเนี่ยนะครับทะลุขึ้นมาเหนือ 1.5 อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปตามอย่างที่เราคาดการณ์ว่าเลเวลที่เหมาะสมเนี่ย ควรจะอยู่ประมาณสัก 1.5 ถึง 1.6 นะครับถ้า carve out ในเรื่องประเด็นของพวก technical issue ออกไปนะครับอันนี้คือสิ่งที่เรามองทีนี้ถ้าดู ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะครับณปัจจุบันเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจที่ต้องดูนะครับในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยมองว่าก็จะมีในช่วงวันพฤหัสนะครับเป็นตัวเลขของทั้ง Initial Jobless Claim นะครับรวมถึงพวกภาคการผลิต นะครับที่สำคัญคือ ISM Manufacturing นะครับ PMI ที่จะออกในช่วงวันพฤหัสนะครับแล้วก็ช่วงวันศุกร์นี้สำคัญมากๆนะครับเรื่องของ Non Farm Payroll แล้วก็เรื่องของ Unemployment Rate ที่จะทยอยประกาศนะครับในช่วงวันศุกร์ก็ให้จับตาดูเลยนะโทนว่าไอ้ตัวเลขค่าการจ้างงานเนี่ยถ้าออกมาแล้วดู overheat กว่าที่ตลาดคาดตลาดก็จะกลับไป concern ในเรื่องของ stance ของทางเฟดในระยะข้างหน้าว่าจะต้องออกมาสื่อสารเรื่อง QE tapering มากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนทางยูโรโซนนะครับสิ่งที่ต้องจับตาดูเช่นเดียวกันนะครับเป็นชุดของตัวเลข manufacturing PMI แล้วก็จับตาดูนะครับทาง ECB เนี่ยทางประธานของ ECB เองเนี่ยจะออกมาพูดในช่วงวันศุกร์นะครับส่วนจีนนะครับให้ดูไสสิน PMI ที่จะออกมาในช่วงวันพุธนะครับว่าเป็นตัวสำคัญแล้วก็ ไสสินวันพุธออกในส่วนของ manufacturing นะครับแล้วก็วันศุกร์จะเป็นในส่วนของไสสิน service PMI นะดูว่าตลาดจีนเนี่ย นะมีทรายของเศรษฐกิจว่าจะพีคหรือเปล่านะครับนี่คือสิ่งที่ต้องดูส่วนปัจจัยนะครับในระยะตรงนี้เนี่ยเรามองว่าถ้าดูในเชิง bond yield ที่เรียนไปนะตอนนี้เริ่มกลับมาปรับตัวสูงขึ้นหลังจากที่ไอ้ปัจจัย technical issue เนี่ยเริ่มหมดไปนะครับแล้วประสานกับสัญญาณของทางเฟดที่ค่อนข้าง นะครับค่อนข้างออกมาในโทนที่ยัง เชอโรมพาวมาพูดนะระหว่างสัปดาห์ก็ค่อนข้างที่จะสื่อสารในเชิงที่ dovish มากๆแต่ว่าอย่าลืมว่าเสียงค่อนข้างแตกก็เลยทำให้ตรงนี้อาจจะเป็น noise ที่เกิดขึ้นในเชิงนโยบายการเงินแล้วก็ยังไม่สามารถนิ่งนอนใจได้สักเท่าไหร่นะครับส่วนดูในส่วนของ vaccination rate นะครับล่าสุดเนี่ยอย่างในฝั่งของ UK เนี่ยนะครับแม้ว่าจะฉีดได้มากที่สุดแต่ตอนนี้เจอเรื่องของตัว Delta variant นะครับก็อาจจะทำให้ต้องเร่งนะครับฉีดให้กลุ่มที่มีอายุน้อยนะครับตอนนี้ก็ในเรื่องของการเข้าถึงเนี่ยเขาเปิดฟรีมากๆนะครับให้คนเนี่ยสามารถไปฉีดได้เลยวัคซีนเนี่ยพร้อมมากๆส่วนทางฝั่งสหรัฐนะครับวัคซีนก็ชะลอตัวลงแล้วแต่นะครับแต่ว่าเคสต่อวันเนี่ยก็ถือว่า ปรับตัวลดลงต่ำนะครับแต่ว่าก็อย่าห้ามใจ นะครับเพราะว่าไอ้ตัว Delta Variant เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่มาฉุด ให้ตลาดเนี่ยมีความกังวลได้ในระยะข้างหน้านะครับส่วน ในทางจีนตอนนี้ก็หลังจากที่เกิดเคสที่เร่งตัวในทาง มณฑลกวางดงนะครับก็ทำให้จีนเนี่ยมีการเร่งอัดฉีดนะครับใน ช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมากดนะฮะเรียกว่ากดสูตรเลยก็ว่าได้ขึ้นมาเกือบ 80% ของจำนวนโดสเมื่อเทียบกับประชากรนะครับอันนี้ก็เห็นว่า development ดีมากๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ญี่ปุ่นตอนนี้ทะลุเกือบ 30% ละ ก็คิดว่าญี่ปุ่นระยะข้างหน้านะอาทิตย์หน้าผมมองว่าเป็นจุดที่เริ่มเข้าไปแล้วถ้ามากกว่า 30-40% นะครับส่วน ถ้าดูนะครับในเรื่องของการผ่าน Fiscal Bill ก็มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่นายโจไบเดนนะครับสามารถบรรลุข้อตกลงเรียกว่า ร่วมกับนะสวที่เป็นแกนของทั้งสองฝั่งในการผ่านร่างนะครับเรียกว่า Bipartisan Infrastructure Framework ในการที่จะเข็นนะครับในเรื่องของแผนกฎหมายหรือร่างกฎหมายในการที่จะเข้าไปลงทุนในพวกโครงสร้างพื้นฐานนะครับวงเงินรวมในประมาณสัก 1.2 ล้านล้าน เหรียญสหรัฐนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการ spending เนี่ยนะครับในระยะเวลาประมาณ 8 ปีนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ตลาดตอบรับมาในช่วงตรงนั้นแต่ว่าความท้าทายยังคงมีอยู่นะครับในสิ่งที่จะต้องไป defend ในสภาคองเกรสนะครับที่จะเกิดขึ้นในระยะข้างหน้านะครับทีนี้ โดยสรุปนะครับเรามองว่า ในระยะตรงนี้เนี่ยนะชุดตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยที่ออกมานะในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่อนข้างชะลอตัวลงเล็กน้อยนะแล้วก็เข้ามาช่วยเรียกว่าคลายความกังวลในเศรษฐกิจเนี่ยที่ก่อนหน้านี้คนกังวลว่าจะมีความ overheat หรือเปล่านะครับแล้วก็ประสานกับ bond yield เนี่ยที่เริ่มยืนได้ระดับที่ใกล้เคียงกัน 1.5 สะท้อนว่าปัจจัยเทคนิคเนี่ยจากการ cover short position เนี่ยเริ่มคลี่คลายลงไปนะครับรวมถึงนะไอตัว infrastructure bill ของโจไบเดนเนี่ยที่มันผ่านกับไอตัวของ bipartisan ของฝั่งของ senator ได้เนี่ยก็หนุนให้ตลาดเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นแบบมีมา market breadth ที่ค่อนข้างกว้างนะแต่อย่างไรเราก็มองว่า ระยะข้างหน้าเนี่ยเศรษฐกิจยังจะค่อยๆเปลี่ยนผ่านนะครับสู่ระดับที่ปกติเติบโตปกติแล้วก็ทำให้ bond yield เนี่ยเริ่มเคลื่อนไหวในกรอบที่มีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับประมาณสัก 1.5 ถึง 1.6 เป็นเลเวลที่เรามองว่าเกิดขึ้นได้จริงนะครับก็จะหนุนให้ตลาดหุ้นในระยะข้างหน้าเนี่ยยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับตรงนี้แล้วก็ อย่างไรนะอย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่ากลุ่ม High Valuation เนี่ยที่กลับมา perform ได้ดีในช่วง2ถึง3สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเริ่มมีความน่าสนใจ น้อยลงละนะครับแล้วดูในเชิง upside เมื่อเทียบกับ risk reward เนี่ยเริ่มไม่ค่อยน่าสนใจแล้วเรายังกลับมา prefer ตัวที่เป็น quality stock นะครับที่มี balance sheet แล้วก็ fundamental ที่ดีเนี่ยมีความน่าสนใจกลับมามากขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้ในรันเวย์ที่จะเข้าไปเล่นนะครับในกลุ่ม อย่างพวก quality stock เนี่ยก็มองว่าสัก 1 เดือนเนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยให้จับตาดูนะครับในเรื่องของท่าทีของเฟดเนี่ยว่าจะสื่อสาร QE tapering ได้เมื่อไหร่นะครับโดยเฉพาะยิ่งตัวเลขเศรษฐกิจนะทั้ง initial jobless claim แล้วก็ดูตัวเลขภาคการจ้างงาน นะครับประกอบไปด้วยเนี่ยเราคิดว่าระยะข้างหน้าเนี่ยน่าจะเริ่มฟื้นตัวได้นะครับแล้วก็ เร่งให้เฟดเนี่ยมีโอกาสนะครับสื่อสารเรื่อง QE tapering เนี่ยได้ในช่วงเดือนสิงหา นะครับในการประชุมแจ็คสันโฮลนะส่วนประเด็นเรื่องภาษีนิติบุคคลนะครับอย่างที่เรียนไปว่า ความคืบหน้าล่าสุดโจไบเดนเนี่ยผ่านเรียกว่าได้ดีลกับในกลุ่มของสวจากทั้งสองฝั่งนะครับเลยในสิ่งที่เราเรียกว่า Bipartisan Infrastructure Framework นะครับแต่ว่ายังมีความท้าทายนะ ในระยะข้างหน้าเนี่ยที่จะต้อง defend กับทางสภาคองเกรสนะครับจากประเด็นในเรื่องของคำจำกัดความของ Infrastructure Bill เพราะมีหลายหลายคนสงสัยว่า Infrastructure Bill เนี่ยแต่ไปเกี่ยวข้องกับบาง item ที่ดูแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับแล้วก็แหล่งที่มาของเงินทุนด้วยว่า มันมาเราทำได้จริงโดยปราศจากการขึ้นไอตัวของ tax หรือภาษีนิติบุคคลเนี่ย มันทำได้จริงๆไหมนะครับซึ่ง base case เราก็ยังมองว่าจากระดับ 21 ไป 25%เป็นอะไรที่ make sense นะครับแล้วก็ในส่วนของนะครับระยะสั้นนะโดยสรุปมองว่าคนที่ตามเรามานะครับในการแบ่งเงินบางส่วนเนี่ยไปเก็งกำไรในกลุ่มที่เป็น พวก high valuation ก่อนหน้านี้นะครับ เรามองว่านะควรหลีกเลี่ยงและเราไม่ควรเพิ่ม position เข้าไป แต่ว่าคนที่เข้ามาถืออยู่เนี่ยอาจจะพอถือต่อได้อยู่นะครับแล้วก็เรายังคงชอบ กลุ่ม high quality stock มากกว่านะครับในระยะข้างหน้าน่าจะ perform ได้ leg ที่ยาวกว่า ส่วน คนที่ถือได้ยาวนะครับ 6-12 เดือนขึ้นไปเนี่ยยังชอบ นะครับ กลุ่มของตัว defensive growth อย่าง healthcare นะครับโดยอาศัย 2 ปัจจัย ข้างบนนะที่มีความผันผวนทั้งในเรื่องของนโยบายจากทางเฟดแล้วก็เรื่องนโยบายร่างกฎหมายนะครับในส่วนของภาษีนิติบุคคล น่าจะนะครับทยอยสะสมในกลุ่มที่เป็น late cycle play อย่างตัว defensive growth ที่เป็นกลุ่มที่เป็น healthcare ได้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถนะครับติดต่อนะครับ ขอรับหนังสือชี้ชวนได้ที่นะครับบลจ. Asset Plus นะครับหรือติดต่อที่เบอร์ Customer Care 02 672 1111 นะครับ วันนี้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ